อะไรอยู่เหรอ รู้ตัวอีกทีมันก็เลิกก็เพียงแต่ เลิกแต่แค่ตา เพลงกระทันหันเหรอ เอ๊ะ ใช่ปะ เมื่อกี้เขาขอเพลงอะไรนะ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด ไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เพราะอะคำเฉยๆเราไม่เป็น ดาวดวงนั้นถึงมันเป็นดาวของเธอกับเขา รู้ไหมฉันเฝ้ามองอยู่ในความอิจฉา โหโทดวงดาวแห่งรัก ช่างสวยงามตาแต่ฉันจะภาวนา ให้มันตก ขอให้ดาวตก ตกจากฟ้า ให้รักของเธอเล่าราน <coughs> Like I'm gonna love you, like I'm gonna lose you, I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. เบฟเราซื้อแล้ว <laughs> ไหนดูดิน้ำพริกที่กี่กระปุกเนี่ยยังอยู่ ไม่กี่กระปุกเองร้องเพลงให้ฟังคนละท่อนไม่หยุดแล้วเนี่ย หุยขอบคุณค่ะสำหรับตุ๊กใส่ไหมกับเมื่อกี้ด้วยดอกไม้ทั้งสวน เพลง Life Boy ร้องยังไงอะ ไม่ว่างจริงๆหรือว่ามีคนอื่น ต่อสายเธอทั้งคืนก็เจอแต่ฝากข้อความหายกันไปเลยไม่รู้ มีเรื่องอะไรต้องถา ม ได้รับไหมข้อความ ว่างไหมสักนาทีโทรหา กัน ได้แต่ตั้งคำถามแต่ไม่กล้าถามเธอสักครั้ง ได้แต่ตั้งความหวังข้างในหัวใจ จริงๆแค่อยากรู้ ว่าเธอน่ะคิดเหมือนฉันไหม ไปเรื่อยนะมาร้องให้ทุกเพลงอ่ะแต่ช่วยกันซื้อน้ำพริกด้วย รักสามเศร้าเหรอแป๊บหนึ่งนะ คนหนึ่งเขาช่างดีกับฉันจะทิ้งเขาลงได้ไง คนหนึ่งเคยทิ้งไปแต่รักไม่เคยจางหาย ฉันไม่ใช่เจ้าหญิงจากไหนก็คงต้องเลือกสักทาง ทางที่รักสามเศร้าต้องจม เหมือนเคยยังร้องไม่เป็นอะ แม่ห้างร้องไม่เป็นอ่ะน้ำแข็งหมดเติมมาเองนะจ๊ะดูแลตัวเอง แพ้ใจเหรอ แพ้ใจร้องไงวะคุ้นๆอ่ะ บัตร200แค่เธอฮะร้องไงวะ ฉันตาฝาดไปใช่ไหม ที่เห็นเธอเดินกับใคร ที่เห็นว่าเธอกำลังนอกใจมีใครอีกคน ท่าทางจะรักกันมากท่าทีฉันดูมีความสุขล้น หากว่าฉันจำผิดคน ทำไมต้องร้อนรนทำไมใช่เธอ โต๊ะห้าขอเพลงอะไรอ่ะเข้าไม่เข้าประตู ไม่รู้ว่าต้องโตท่ามกลางหมู่ดอกไม้ มากมายขนาดไหนเธอจึงได้ครอบครองรอยยิ้มที่สวยงามขนาดนี้ หู ทำไมรักใครไม่ได้อีกเลย วินาทีที่เธอกับฉัน มันทำให้ ความในใจสลายเพราะได้เจออะไรที่คู่ควรฉันขอบคุณที่ให้คำสัญญา ว่าจะรักษาไว้ ฉันไม่ต้องการใครอีกดวงดาวทั้งฟ้าต้องเสียใจเลย ไม่มีสิ่งไหนสวยงามกว่า อ้าวผิดละช่างมัน อย่าเหยียบตีนกาไปฉีดโบท็อก ไปฉีดโบท็อกโกง ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใครท่อนฮุกเลย เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะถามมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร ข้างหน้าเต้นกันเบาๆดีที่แปะจุกล้น กลิ่นดอกไม้ รอยยิ้มร้องไม่เป็นอ่ะ โต๊ะ10ยังมีแฟนกับอยากเป็นมีแฟนเป็นนักร้องเหรอ มาซื้อน้ำพริกดิโต๊ะ1ขอโต๊ะริม เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ ติดเอ็นสถานจากบ้านมา5-6 ปี เรียนอะไร คนดี ถึงจบยากเย็นจริงหนอ มีคนไปเห็นแม่เนื้อเย็นแถวอตก.นั่งให้หนุ่มเคลียร์คลอ นี่มันหลักสูตรได้นะ โทรมากี่ครั้ง กี่โมงก็ยังติดเรียนช่างขยันมันเพียร สองยามไม่ยอมเลิกลา ถูกความหวั่นไหว รบเร้าใจให้มาเจอหน้า ภาพที่เห็นกับตา เหมือนมีดกรีดกลางหัวใจ มองเห็นเธอยกกายกลางไฟหลากสี ใจแทบขาดตรงนี้ คนเดิมของพี่ไปไหน แก้วเหล้ามือขวายกมือซ้ายมาครองเอวผู้ชาย เธอไม่สอบวันใด ขอให้เกรดดีนะเรา เรื่องบนเตียง ร้องไงอะทะลึ่ง โต๊ะ20โสดทั้งโต๊ะเราก็โสดวะนักร้องก็โสดอ่ะ โอ๊ยตายแห้ง ตัวสามขอไก่จ๋าไก่จ๋า ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใครสองละสองรักฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้ไปถึงสองรักทั้งเขาและฉัน ฝันไป ไหมเธอจบ ไม่เป็นรองร้องไงอะจีบครับเอาดี แพ้ทาง ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ โคตรพิเศษร้องไงอะ เศษใจเหลือๆถ้าเธอยังคงเผื่อเอาไว้ ถ้าเธอยังไม่แน่ใจเก็บไว้ให้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความหวังสักนิด ได้มีสิทธิ์แค่นี้ก็ เอา แม้ว่าเธอจะชอบเขาแต่อย่าเพิ่งยอมให้เขา เอาไปหมดหัวใจ เขาก่อนอยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อนเธอไปเจอกับเขาก่อนหิวเหมือนกันอะ ขอโซดาทำไมไม่ไปซื้อเองอ่ะมาขอได้ไงของซื้อของขาย เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรเนาะฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ใจฉันเหมือนนก คิดถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธอ อยากเป็นดังๆแต่ไม่กล้าพอ บอกจางๆเลิกควัน เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนฮะร้องอ่ะ นักร้องร้านนี้เซลจังเซลมาตลอด คนมีเสน่ห์แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ My your จงกุก จงกุก is mine คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใส นั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า มหันตภัย มหันตภัยเหรอ ร้องไงวะ แปะหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกล ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่ค่อยชอบเวลาใครมาใกล้เธอ ใกล้ เธอ ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศจะมีแต่เธอ มีแต่เธอและไม่ต้องกลัว รักเมียที่สุดในโลกร้องไงวะโทรหาพี่อิวก่อน ฮะ English song please ขอนึกก่อน ขอนึกก่อนแป๊บ ขอนึกก่อน ขอนึกก่อน เพลงภาษาปากีสร้องไม่ค่อยเป็นอะดิ อุ๊ย ดึงขนตาปลอมออกเล่นดีกว่า Baby it's you you're the one I love มันได้ไม่ครบอะดิ มันได้ไม่ครบทั้งเพลงดิ เดี๋ยวร้องผิด โดนจับผิดทำไงเนี่ย ออกหมดยัง เฮ้ยโล่งเลยอะ เฮ้ยคาตาโล่งเลยอะ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงรักแฟนชาวบ้าน ทั้งที่รู้ตัวเธอน่ารัก ถูกใจนักไม่เคยเป็นอย่างนี้100,000 ล้านนาทีต่อจากนี้ ขอใช้มันไปกับเธอ โล่งเลย หากว่าฉันได้ครอบครองดวงใจ ของเธอ ฉันคงเป็น ฉันคงเดี๋ยวขอไปหาฟังใหม่อีกรอบก่อน ดาวของพอส ร้องไม่เป็นอ่ะ ยอดน้ำพริกไม่ขึ้นเลยเนี่ยร้องเพลงจนแสบคอหมดละ ถ้ารู้ว่าแพ้ Baby Baby I'm dancing in the dark รักยังมีต่อร้องไม่เป็นอ่ะ โอลี่แพ้ทางร้องไปแหละ อยากให้รู้ อยากให้รู้ว่ารักเธอ มหันตภัยคุ้นๆนะ แต่ขึ้นมาให้หน่อยดิ ขอเพลงพี่อิวครับ กุหลาบเวียงพิงดอกนี้บ่มีเจ้าของเปิ้นแตก แย้มบ่มีไผจองเป็นเจ้าของของใครได้ดม ส่งกลิ่นอบอวนยั่วยวนหัวใจไปตามสายลมเปิ้นทั่วแคว้นแดนใดหมายชมสมเป็นกุหลาบ เวียงเหนือ ดวงดาวแห่งรักร้องไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงมาขออนุญาตไปถอดคอนแทคก่อนดิ ตาแห้งหมดละ แห้งหมดละ แห้งหมดละ เก็บรักฉันไว้ในใจเธอก่อน ฉันยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ เก็บรักฉันไว้ที่เดิมจะได้ไหม แม้ในตอนนี้เธอจะไม่รักใคร แค่อยากรู้รังเกียจ กันไหม ขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลย อยากได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคย อยากจะเจอคนเดิมที่เคยได้เจอในเมื่อวาน หากพรุ่งนี้ทุกอย่างหมุนไป ขอให้มัน เอาร้องไม่ได้ โอ๊ย เองโทรศัพท์แบตข้าจะหมดแล้ว ข้าไปละ ข้าไม่คุยกับพวกเองละ เองไม่ยอมซื้อน้ำพริกข้าอะ ข้าไม่รักพวกเองหรอก น่ารักอะ ก็พอรู้ตัวอยู่อะเรื่องเนี้ย ทุกคนข้าไปแล้วนะ ข้าจะไปอาบน้ำอีกเค้งๆแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าก็ต้องตื่นเช้า แม่เองสนุกเลยนะ มาขอให้ข้าร้องเพลงกันสนุกเลย น้ำพริกก็ไม่ช่วยข้าซื้อ ข้าไม่รักพวกเองแล้ว แค่นี้ บาย รัก สรุปรักไม่รัก ไปแล้ว บาย
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ